ดูหนังเลสเบี้ยนเก่าๆจนหมดจนไม่รู้จะดูอะไรแล้ว หนังแล้วก็ซีรีส์เลสเบี้ยนใหม่ๆในปี 2021 นี้มีเรื่องอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในจักรวาลเลสเบี้ยนหรือจักรวาลหญิงรักหญิงในช่อง Eve KK ค่ะ และในช่องของเรานะคะก็ถือเป็นการรวบรวมคนที่ชอบดูหนังหญิงรักหญิงเอาไว้เลย ซึ่งในปี 2020 ที่ผ่านมานี้นะคะก็มีทั้งหนังเรื่อง Happiest Season แล้วก็เรื่อง Ammonite ที่มีการปล่อยออกมาให้เราได้ดูกัน และสำหรับปี 2021 นี้นะคะจะมีหนังหรือว่าซีรีส์เลสเบี้ยนที่กำลังถ่ายทำหรือว่ากำลังจะปล่อยออกมาในเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนเนี่ยไปสำรวจพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องแรกนะคะก็เป็นซีรีส์เรื่อง 4 Free Thai และซีรีส์เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าข้ามแพลตฟอร์มทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องเพศไปเลยนะ เพราะว่านำเสนอในเรื่องของการบกพร่องทางการเคลื่อนไหวด้วย ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็มีทั้งหมด 6 ตอนด้วยกัน และก็สามารถรับชมได้ในระบบ VR นะคะ คือระบบ Virtual Reality คือสามารถจะดูในระบบภาพเสมือนจริง 360 องศาได้ด้วย โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะบอกเล่าเรื่องราวของจวนน่าเด็กสาววัย 17 ปีผู้บกพร่องทางการเคลื่อนไหว ซึ่งต้องใช้วีลแชร์และเธอก็เพิ่งย้ายไปโรงเรียน เธอเนี่ยก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะที่ต้องการค้นหาอัตลักษณ์ทางเพศของตัวเอง แต่ด้วยความที่บกพร่องทางการเคลื่อนไหวนะคะ เธอก็รู้สึกอับอายในร่างกายของเธอ และซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็จะทำให้เห็นความแตกต่างของการต่อสู้ของจวนน่ารวมทั้งเพื่อนและก็ครอบครัวของเธอ ซึ่งเมื่อเล่าเรื่องราวของผู้บกพร่องทางการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจ ในซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็เลยไม่ได้แค่นำเสนอมุมมองการเรียนรู้เรื่องเซ็กส์ของเธอเท่านั้น แต่ว่ายังนำเสนอในมุมมองของเพื่อนแล้วก็โรงเรียนที่ว่าจะตอบสนองต่อเธอยังไงในฐานะผู้ที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหว ซึ่งเราก็มักจะไม่ค่อยเห็นสื่อพวกภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์นะคะหยิบยกเอาประเด็นในเรื่องของความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวเนี่ยมานำเสนอหรือว่ามาทำเป็นพล็อตเรื่องอะไรต่างๆให้เราได้ดูใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวและเขากำลังค้นหาตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่มีสื่ออะไรตรงนี้ให้ดูเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะจวนน่าเนี่ยก็เลยเป็นเหมือนตัวแทนของผู้ที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวในการที่เธอเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ในเรื่องเพศสัมพันธ์หรือว่ามีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ในอัตลักษณ์ทางเพศของตัวเอง ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะต้องนั่งวีลแชร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่เธอก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ประสบการณ์เหล่านี้ได้เหมือนคนอื่นๆทั่วไปเหมือนกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะมันก็เป็นตัวแทนของการที่ออกมาพูดในเรื่องของการที่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีการให้การศึกษาหรือว่าให้ความรู้ที่ถูกต้องนะคะในเรื่องเพศกับคนได้ทั่วถึงทุกกลุ่มแล้วจริงๆหรือยังมันก็เป็นการตั้งคำถามขึ้นมานะคะก็ถ้าเพื่อนสนใจจะไปดูเต็มๆนะคะก็สามารถจะไปดูได้ในแอปพลิเคชันหรือว่าในเว็บไซต์ของ Vimeo ค่ะและสำหรับเรื่องที่2นะคะคือซีรีส์เรื่อง Batwoman ซึ่งสำหรับตัวของ Batwoman นะคะก็ถือว่าเป็นฮีโร่ LGBTQ ตัวแรกของค่าย DC เลย แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้นะคะมีการทำซีซั่น1ไปในปี 2019 และสำหรับซีซั่น 2 ที่ต่อกันมานี้นะคะก็ฉายไปแล้วในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งออกฉายอยู่ในแอปพลิเคชัน The CW นะคะโดยซีรีส์นะคะก็จะเล่าเรื่องราวของเคทเคนที่รับบทโดยรูบี้โรสโดยเคทนะคะก็จะเป็นหญิงสาวที่ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปเลยค่ะที่มีเรื่องวุ่นวายยุ่งเหยิงในชีวิตทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องความรักแล้วเธอเนี่ยก็ได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับกลุ่มอาชญากรรมซึ่งกำลังเหิมเกริมอย่างหนักในเมืองกอตแทมในเมืองที่กำลังต้องการผู้กล้าที่จะมาช่วยให้รอดพ้นภัยเนี่ยเคทก็จะต้องเอาชนะปีศาจในตัวเองซะก่อนนะคะก่อนที่เธอเนี่ยจะได้เป็นสัญลักษณ์ของความหวังของเมืองกอตแทมซึ่งในตัวของแบทวูแมนนี้นะคะก็จะมีทั้งในมุมของความเท่มีความเป็นนักสู้แล้วก็มีไหวพริบต่างๆแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยก็มีความเทาๆ dark ๆอยู่ในตัวเองด้วยส่วนในรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะแล้วรูบี้โรสเนี่ยจะแสดงออกมาได้น่าติดตามขนาดไหนเพื่อนก็สามารถไปดูได้ในแอปพลิเคชัน The CW ค่ะและเรื่องที่3นะคะคือซีรีส์เรื่อง The Dickinson ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็จะตีแผ่เบื้องหลังชีวิตนะคะก่อนที่จะได้เป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเอมิลี่ ดิกคินสันโดยซีซั่นแรกนะคะก็ออกอากาศไปเมื่อปี 2019 ส่วนซีซั่นที่2เนี่ยก็ได้ออกอากาศตอนแรกไปเมื่อ 8 มกราคมปี 2021 บน Apple TV Plus จำนวนทั้งหมด 10 ตอนด้วยกันแล้วก็ตอนละประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นสำหรับ Dickinson เรื่องนี้นะคะก็เป็นซีรีส์แนว comedy ย้อนยุคสัญชาติอเมริกันที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเอมิลี่ ดิกคินสันนำแสดงโดยเฮลี่ สเตนเฟลด์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแอมเฮิร์สต์รัฐแมสซาชูเซตส์ในศตวรรษที่ 19 ในช่วงปี 1820 เอมิลี่ ดิกคินสันในวัย 18 ปีเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายกับความพยายามของครอบครัวในการจะหาแฟนให้กับเธอ ซึ่งในสมัยนั้นนะคะก็จะมีกรอบความคิดอยู่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องเป็นช้างเท้าหลัง จะต้องแต่งงานแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของสามี เธอเนี่ยก็จะตั้งคำถามด้วยความขัดแย้งที่อยู่ภายในใจตลอดเวลานะคะอย่างเช่นว่าทำไมเธอจะต้องทำงานบ้านด้วย แล้วก็ทำไมเธอจะต้องแต่งงานกับใครสักคนทั้งที่เธอเนี่ยไม่ได้เต็มใจ แล้วก็ในประเด็นของการที่ทำไมผู้หญิงจะต้องคู่กับผู้ชายด้วยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยตกหลุมรักผู้หญิงด้วยกัน ถ้าใครชอบซีรีส์แนว comedy ย้อนยุค แล้วก็ชอบความแฟนตาซีนิดหน่อยด้วยเนี่ย คือเขาบอกว่าในซีรีส์นะคะก็จะมีซีนที่นางเอกเนี่ยคุยกับผีเสื้อ และผีเสื้อเนี่ยก็สามารถพูดด้วยได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ว่ากันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนกับการที่เอมิลี่นะคะเหมือนคนที่เกิดผิดยุคก็คือเหมือนกับว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความขี้สงสัยนะคะ มีหัวสมัยใหม่ มีความคิดเหมือนกับเด็กในยุคปัจจุบันนะคะ แต่ว่าดันไปเกิดอยู่ในอีกยุคหนึ่งซึ่งแบบอยู่ในกรอบพวกนั้นนะคะ เกิดความสงสัยเกิดความขัดแย้งแล้วก็ต่อต้านอยู่ตลอดเวลา ส่วนถ้าใครที่ชอบซีรีส์แนวนี้นะคะ ก็สามารถไปหาดูกันได้ แต่ว่าจะฉายอยู่ใน Apple TV Plus เท่านั้นนะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 4 นะคะ ก็คือซีรีส์เรื่อง Gentleman Jack ก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ฉายในซีซั่น1ไปตั้งแต่ปี 2019 แล้วก็ทำต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ โดยซีรีส์เรื่อง Gentleman Jack นะคะ เป็นซีรีส์แนวดราม่าอิงประวัติศาสตร์ที่กำกับโดยเซลิแวนไรท์สร้างขึ้นจากเรื่องราวในสมุดบันทึกของแอนลิสเตอร์ในปี 1832 ที่รวบรวมเอาไว้ถึง 26 เล่มด้วยกัน ซึ่งคำในนั้นนะคะก็มีมากกว่า 4 ล้านคำ และส่วนใหญ่เนี่ยก็เขียนด้วยรหัสลับ ซึ่งบันทึกความสัมพันธ์แบบเลสเบี้ยนระหว่างเธอกับคนรักที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ตลอดช่วงชีวิตของเธอ โดยเรื่องราวนะคะเริ่มต้นขึ้นเมื่อมิสแอนลิสเตอร์เนี่ยหลังจากที่ผิดหวังในความรัก เธอก็เดินมุ่งหน้ากลับไปยังบ้านเกิดที่มีภูมิทัศน์อันเขียวชอุ่มในเฮลิแฟกซ์เวสต์ยอร์กเชียร์ประเทศอังกฤษ เพื่อกลับไปฟื้นฟูที่ดินซึ่งเป็นทรัพย์สินของลุงซึ่งเธอได้รับมรดกมา และตอนนั้นเองเนี่ยเธอก็ได้พบรักกับหญิงสาวอีกคน ความโรแมนติกนะคะก็กำลังเบ่งบาน แต่ว่าก็อยู่ท่ามกลางอันตรายจากสังคมที่ตราหน้าการรักเพศเดียวกันว่าเป็นสิ่งที่ผิดจะต้องถูกแขวนคอ เรื่องราวของเธอที่ถูกบันทึกเอาไว้ในสมุดบันทึกลับที่ไม่มีใครสามารถถอดรหัสได้มาเกือบ 200 ปีเนี่ยก็ได้ถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์เรื่อง Gentleman Jack เรื่องนี้ค่ะ ส่วนสำหรับซีซั่น 2 ของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้มีวันที่กำหนดออกฉายอย่างชัดเจน แต่คาดว่าน่าจะได้ปล่อยให้ชมกันภายในปีนี้ ซึ่งวันที่ที่จะได้ชมกันเนี่ยก็ต้องคอยติดตามแล้วก็คอยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะ และเรื่องที่ 5 นะคะ เป็นหนังเรื่อง Benedetta ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นหนังแนวดราม่าที่อิงประวัติศาสตร์ สัญชาติฝรั่งเศสแล้วก็ดัตช์และหนังเรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยเวอร์จินีเอฟิราและก็สร้างจากงานเขียนแนวสารคดีที่มีชื่อว่า Immodest Act: The Life of Lesbian Nun in Renaissance Italy Study in the History of Sexuality ของ Judith G. Brown ซึ่งหนังนะคะก็จะเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 17 ในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการของอิตาลี แม่ชีเบเนเดตตา คารินีผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ แต่ว่าเธอเนี่ยมีความลับอยู่อย่างหนึ่งนะคะก็คือการที่เธอเนี่ยเป็นเลสเบี้ยน และเธอก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากการที่ต้องถูกมองด้วยสายตาที่อยู่ในกรอบของศาสนา และความยากลำบากนะคะในความรักที่เกิดขึ้นระหว่างเธอแล้วก็แม่ชีผู้หญิงอีกคน ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็ส่งผลให้เธอเนี่ยต้องเผชิญหน้าครั้งใหญ่กับศาสนาจักรในช่วงเวลานั้น ซึ่งตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะก็อยู่ในช่วงที่นิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยกำลังก้าวหน้า ซึ่งเธอเนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่ารักร่วมเพศ แล้วก็มีข้อหาอื่นๆอีก ซึ่งทำให้เธอเนี่ยถูกจำคุกเป็นเวลา 35 ปีเลยทีเดียว ซึ่งในตอนแรกนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีกำหนดฉายในเทศกาลเมืองคานส์ตั้งแต่ปี 2019 แล้วล่ะ แต่ต่อมานะคะก็ได้มีการถกเถียงกันในเรื่องของความเหมาะสมของหนังเรื่องนี้ จนผ่านมากระทั่งปี 2020 ทั้งปีเนี่ยหนังเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ออกฉาย เนื่องจากว่าเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเลสเบี้ยนแล้วก็มีเนื้อหาทางเพศที่ค่อนข้างจะรุนแรง รวมทั้งหนังเรื่องนี้นะคะก็ยังนำประเด็นศาสนาเนี่ยมาเป็นแกนหลักในการดำเนินเรื่อง และสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็เลยถูกจัดเรทให้อยู่ในเรทสำหรับผู้ใหญ่ดูเท่านั้นสำหรับวันที่กำหนดออกฉายนะคะคือวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2021 จะออกฉายในประเทศฝรั่งเศส ส่วนในประเทศไทยเนี่ยจะได้ดูกันในช่องทางไหนบ้าง อันนี้เราก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะ และเรื่องที่ 6 นะคะก็คือหนังเรื่อง Matcha and Vanilla ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะก็เป็นหนังเลสเบี้ยนแนวดราม่าสัญชาติญี่ปุ่นนำแสดงโดยเคียวโกะคูโดะแล้วก็โทโมโกะฮายาคาวะ เล่าเรื่องราวของยูกิแล้วก็ไอนะคะซึ่งเป็นคู่รักเลสเบี้ยนญี่ปุ่นที่คบกันมายาวนานแต่ว่าต้องหลบๆซ่อนๆความสัมพันธ์เนื่องจากว่าอยู่ในสังคมแบบดั้งเดิมที่อนุรักษ์นิยมของญี่ปุ่นแล้วก็เรื่องราวยิ่งน่าเศร้านะคะเมื่อยูกิเนี่ยได้รับการวินิจฉัยว่าเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็ต้องต่อสู้กับทั้งทางครอบครัวทางโรงพยาบาลแล้วก็ต่อสู้กับสังคมนะคะเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตคนที่รักและสำหรับหนังเรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำนะคะรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็เลยยังไม่ได้เปิดเผยออกมามากนะแต่ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีนะคะที่จะมีหนังเลสเบี้ยนญี่ปุ่นออกมาให้เราได้ดูกันแต่ว่าหลังจากได้ดูพล็อตเรื่องเนี่ยก็อาจจะดูดราม่าสักนิดนึงนะคะแต่เราคิดว่าหนังเรื่องนี้ก็เป็นการสะท้อนปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นจริงๆสำหรับคู่รักเพศเดียวกันนะคะในเรื่องของสิทธิต่างๆนะคะในการดูแลคนรักซึ่งมันเป็นปัญหาที่คนรักเพศเดียวกันเนี่ยต้องเผชิญในขณะที่คนรักต่างเพศเนี่ยก็ไม่ต้องเจอกับปัญหาเหล่านี้ซึ่งการทำหนังเนี่ยถ้าทำออกมาดีๆนะคะบางทีมันอาจจะสื่อให้เห็นอะไรหลายๆอย่างและมันก็อาจจะทำให้สังคมในวงกว้างอะไรเงี้ยมองเห็นข้อนี้มากขึ้นและอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในอนาคตได้ค่ะและเรื่องที่7นะคะก็คือหนังเรื่อง 143 เป็นหนังเชิงสารคดีแนวดราม่าอีกแล้วนะคะแล้วก็เป็นหนังที่สร้างจากนวนิยายชื่อเรื่องเดียวกันนะคะคือ143นี่แหละของนักเขียนที่มีชื่อว่าเจดวินเทอร์สซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่เธอทั้งเขียนแล้วก็กำกับบทเองด้วยโดยเล่าเรื่องราวของเจนีวีฟที่เลิกรากับแฟนหนุ่มคู่มั่นเพราะว่าเธอเนี่ยดันไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งเข้าผู้หญิงคนนี้นะคะชื่อว่ารีเบคก้าและทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มสานสัมพันธ์กันซึ่งมันทำให้คู่มั่นแล้วก็ครอบครัวของเธอเนี่ยเสียใจมากๆเจนีวีฟนะคะรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งแต่โชคร้ายที่เธอเนี่ยดันตกเป็นเหยื่อของการทำร้ายอย่างรุนแรงโดยคนที่เข้ามาทำร้ายเธอเนี่ยเป็นคนที่เธอเองก็ไม่รู้จักซึ่งหลังจากโดนทำร้ายเนี่ยเธอก็ตื่นขึ้นในโรงพยาบาลด้วยอาการความจำเสื่อมและเนื่องจากว่าเธอเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วเธอก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มภารกิจอันตรายในการตามหาว่าใครเนี่ยเป็นคนที่ทำร้ายเธอแล้วก็เปิดเผยเรื่องราวของเธอเองด้วยนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นใครแต่การค้นหาเนี่ยมันค่อนข้างจะยากลำบากแล้วก็ท้าทายกับเธอมากเพราะว่าเธอเนี่ยเผชิญกับอาการสูญเสียความทรงจำและสุดท้ายเนี่ยเธอจะจำได้ไหมนะคะว่าตัวเธอเนี่ยเป็นใครและจะรู้ไหมว่าใครเป็นคนที่ทำร้ายเธออันนี้เนี่ยก็ต้องไปดูในหนังเต็มๆกันนะคะซึ่งตอนนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีกำหนดฉายนะคะเพื่อนเพราะว่ามันยังใหม่มากๆแล้วก็อยู่ในระหว่างของขั้นตอนที่เพิ่งถ่ายทำเสร็จก็จะอยู่ในขั้นตอนของการตัดต่ออยู่ในขั้นตอนของ post production อีกทีหนึ่งเนาะถึงจะได้นำมาฉายให้เราได้ดูกันต่อไปค่ะสำหรับเรื่องที่8นะคะก็คือหนังเรื่อง Passing เป็นหนังแนวดราม่าอีกแล้วนะคะรู้สึกว่าปี 2021 เนี่ยจะมีแต่หนังแนวดราม่าทั้งนั้นเลยสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็ทั้งเขียนแล้วก็กำกับบทโดยรีเบคก้าฮอลล์ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ถือเป็นเรื่องแรกของเธอเลยโดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็สร้างจากนวนิยายที่ชื่อเรื่องเดียวกันนี่แหละแต่ว่านวนิยายนะคะก็ทำขึ้นในปี 1929 เป็นผลงานการเขียนของเนเลีย นอร์สัน หนังเรื่องนี้นะคะทำออกมาเป็นภาพขาวดำแล้วก็ใช้อัตราส่วนภาพเนี่ยเป็นแบบ 4:3 เพื่อให้ได้กลิ่นอายของหนังในยุค 90 ค่ะ โดยหนังนะคะก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กในปี 1920 เมื่อเพื่อนสาวสมัยอยู่โรงเรียนมัธยมปลายผิวดำ2คนที่ทั้งคู่เนี่ยสามารถข้ามผ่านไปเป็นผิวขาวได้นะคะ และทั้งคู่เนี่ยก็กลับมาพบกันอีกครั้งโดยบังเอิญหนึ่งใน2คนนั้นนะคะก็คือแคลร์ เธอเนี่ยแต่งงานกับชายผิวขาวซึ่งไม่รู้เรื่องเชื้อชาติของเธอมาก่อนเลย และอีกคนนึงเนี่ยก็คือไอรีนอาศัยอยู่ในฮาเลมกับสามีผิวดำแล้วก็ลูกๆของเธอ หลังจากที่โชคชะตาเหวี่ยงทั้งคู่ให้มาเจอกันโดยบังเอิญเนี่ยแคลร์ก็เริ่มใช้เวลากับไอรีนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้จุดชนวนความหลงใหลซึ่งกันและกันค่ะ รวมทั้งยังทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้ไตร่ตรองถึงชีวิตในความเป็นจริงนะคะซึ่งแตกต่างกันของทั้งคู่สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็ฉายเป็นรอบปฐมทัศน์ในเทศกาลภาพยนตร์ Sundance ในวันที่ 30 มกราคม ปี 2021 ที่ผ่านมานี้เลยค่ะ แล้วก็ข่าวดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะถูก Netflix นำเอามาออกฉายในปลายปีนี้ด้วย แต่ว่าสำหรับ Netflix ประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็ต้องรอฟังข่าวกันอีกทีนะคะว่าหนังเรื่องนี้จะเข้ามาฉายด้วยไหม และเรื่องต่อไปเรื่องที่ 9 นะคะ ก็คือเรื่อง The World to Come สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นแนวดราม่าอีกแล้วนะคะ ที่สร้างจากหนังสือชื่อเดียวกัน
โดยเรื่องราวเริ่มต้นในช่วงฤดูหนาวต้นปีใหม่ในช่วงทศวรรษที่ 1850 ที่ฟาร์มชนบทในตอนเหนือของนิวยอร์ก อาบิเกลอาศัยอยู่กับสามีของเธอ และทำงานอย่างหนักอยู่ในฟาร์ม สองสามีภรรยาเสียใจมากหลังจากสูญเสียลูกสาวคนเล็กไปด้วยอาการเจ็บป่วย เธอใช้ชีวิตต่อมาด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ภายในจิตใจ
จนกระทั่งเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง อบิเกลก็ได้พบกับทัลลี่เพื่อนบ้านที่ย้ายมาอยู่ใหม่โดยมาเช่าฟาร์มอยู่กับสามีตรงที่อยู่ใกล้ๆกันนั้น เมื่อได้พูดคุยทำความรู้จักกับทัลลี่เนี่ย อบิเกลก็เห็นว่าเธอคนนี้เป็นคนอารมณ์ดี คุยง่าย เข้าอกเข้าใจ แล้วก็ตรงไปตรงมา และด้วยความใกล้ชิดเนี่ยก็เลยทำให้ทั้งคู่เริ่มมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็เติมเต็มความว่างเปล่าในชีวิตที่เพิ่งค้นพบว่ามันมีอยู่มานานแล้ว ท่ามกลางความรู้สึกที่ไม่ถูกต้อง และก็ถือได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยได้เข้ามาทดสอบพวกเขาสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็มีการปล่อยฉายออกไปแล้วล่ะ แต่ก็คาดว่าจะมีการวางจำหน่ายในอังกฤษเนี่ยวันที่ 5 มีนาคมปี 2021 ที่จะถึงนี้นะคะสำหรับข่าวในประเทศไทยนี่ต้องตามอัปเดตกันอีกทีหนึ่งจริงๆ เพราะว่าหนังมันยังใหม่มากๆนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวอัปเดตยังไงเนี่ยน่าจะได้พูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องที่ 10 นะคะก็คือเรื่อง Two of Us เป็นหนังแนวดราม่าสัญชาติฝรั่งเศสที่ถ่ายทำตั้งแต่ปี 2019 โดยหนังเรื่องนี้นะคะจะเล่าเรื่องราวของนีน่าแล้วก็เมดิลีนหญิงวัยเกษียณ2คนค่ะที่แอบซ่อนความรักอันลึกซึ้งระหว่างกันมานานหลายสิบปี ส่วนในสายตาของทุกคนรวมถึงครอบครัวของเมดิลีนเนี่ยทั้งคู่ก็เป็นแค่เพียงเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ชั้นบนสุดของอพาร์ตเมนต์ซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะก็จะไปมาระหว่างอพาร์ตเมนต์2ห้องแล้วก็จะแบ่งปันความสุขในชีวิตประจำวันด้วยกันจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็ต้องพลิกผันจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นทำให้ลูกสาวของเมดิลีนเนี่ยค่อยๆเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับทั้งคู่ออกมาหลังจากความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถูกทดสอบในครั้งนี้นะคะจะทำให้เรื่องราวเนี่ยลงเอยไปในทิศทางไห อันนี้เนี่ยก็ต้องไปติดตามในหนังเต็มๆกันอีกทีนะคะสำหรับหนังเรื่อง Two of Us นี้นะคะก็ออกฉายไปแล้วในต่างประเทศในวันที่ 5 กุมภาพันธ์แต่ว่าในไทยเนี่ยก็ต้องรอฟังข่าวกันอีกทีเหมือนกันค่ะและเรื่องสุดท้ายของวันนี้เรื่องที่ 11 นะคะก็คือเรื่อง Rainbow's End โดยหนังเรื่องนี้นะคะเล่าเรื่องราวความเป็นแม่ของคู่รักเลสเบี้ยนคู่หนึ่งที่รับเลี้ยงดูลูกชายบุญธรรมในเมืองเล็กๆในสหรัฐอเมริกาช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 และตอนนั้นเนี่ยฮันนาก็พยายามวิ่งเต้นหานายกเทศมนตรีเพื่อจะสร้างครอบครัวกับจูนส์และระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็พบว่าโบลูกชายบุญธรรมของเธอเนี่ยได้รับการวินิจฉัยว่ามีความบกพร่องทางพันธุกรรมที่โครโมโซมที่ 47 เป็น XYY ซึ่งอาการนี้นะคะจะทำให้เด็กผู้ชายเนี่ยไม่มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมากเพียงพอที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยหนุ่มและไม่นานหลังจากที่พวกเขาพาลูกบุญธรรมกลับมาบ้านค่ะในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีความเชื่ออย่างผิดๆว่าโรคนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่เด็กผู้ชายจะก้าวร้าวอย่างเลี่ยงไม่ได้ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็รับมือกับอารมณ์เกรี้ยวกราดของลูกชายเป็นระยะเวลาถึง 20 ปีนะคะในขณะที่ทั้งโบแล้วก็การวิจัยเนี่ยก็เติบโตขึ้นฮันนากับจูนเนี่ยก็ต้องเผชิญกับความจริงที่ทั้งคู่เนี่ยพยายามสำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจว่าบ่อเกิดของปัญหาด้านพฤติกรรมของโบเนี่ยมันคืออะไรมาโดยตลอดซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอเหล่านี้นะคะมันก็ไม่เพียงแต่กระทบต่อชีวิตของเธอที่ต้องการจะสร้างครอบครัวเนาะแต่มันก็ยังกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ด้วยและอีกอย่างนึงนะคะพฤติกรรมก้าวร้าวของลูกชายบุญธรรมของเธอเนี่ยภายหลังเนี่ยเธอก็ค่อยๆรู้นะคะว่าจริงๆแล้วการที่ลูกเธอมีพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการต่อต้านครอบครัวที่ทั้งคู่เนี่ยพยายามจะสร้างมันขึ้นมานั่นเองสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะมันก็เลยไม่ใช่แค่การที่เรื่องราวของแม่สองคนที่จะเลี้ยงลูกแต่มันยังหมายถึงการรับมือหรือการเผชิญกับปัญหาแล้วก็การตีตราจากสังคมนะคะรวมถึงการรับมือกับเรื่องราวที่ยากลำบากที่มันเกิดขึ้นในชีวิตว่าเราเนี่ยจะยอมรับในสิ่งที่มันยอมรับได้ยากได้อย่างไงแล้วก็ในส่วนของความจริงที่เพิ่งมารู้จักลูกนี้ด้วยนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างยากลำบากที่ทั้งคู่จะต้องเจอแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็จะออกฉายในช่องทาง Global Video on Demand Service หรือว่า VOD ซึ่งจะอยู่ในเว็บไซต์ของ Netflix อันนี้เพื่อนก็ลองไป search ดูกันได้อีกทีหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนกับ 11 หนังเลสเบี้ยนที่จะเข้าใหม่ในปี 2021 ที่เราได้เอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้คือจริงๆเนี่ยเราก็มาสำรวจไปพร้อมๆกันนะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ดูเลยสักเรื่องหนึ่งเหมือนกันเนาะก็มาดูว่าเรื่องไหนที่น่าสนใจนะคะเผื่อจะได้หามาดูกันต่อไปแต่ก็รู้สึกว่าหนังในธีมปี 2021 ที่พูดถึงมาทั้งหมดนี้นะคะค่อนจะไปทางในแนวดราม่าซะส่วนใหญ่เลยเนาะก็จะมีหนัง comedy บ้างเป็นบางเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะก็หวังว่าจะมีเรื่องอื่นๆนะคะที่ทยอยออกมาให้เราได้ดูกันอีกแล้วก็ท่านเพื่อนรู้สึกว่าเรื่องไหนน่าสนใจนะคะหรือว่ามีเรื่องอื่นๆที่กำลังจะเข้าใหม่แล้วก็เพื่อนอยากจะแชร์แล้วก็อัปเดตให้เราได้ฟังกันเนี่ยเพื่อนก็สามารถจะทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะและท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะมีคลิปใหม่ๆเพื่อนก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย แล้วก็ตอนนี้ไฟข้างบนหลอดมันเสียนะคะเพื่อนก็ ต่อไปอย่างนี้แล้วกันเนาะก็มาต่อกันที่เรื่องที่ 4 นะคะเรื่อง Gentleman Jack ไฟมันติดเลยตอนนี้ เอาใหม่ดีถ้างั้นน่ะ